มันต้องอยู่ที่อำนาจของผู้เป็นนักพยากรณ์ด้วย ต้องมีอำนาจควบคุมของไพ่นั้นๆได้ มันทำได้ยาก ต้องมีครูด้วย ผีมาขอดูดวง แล้วมาขอเกิดเข้าร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา แล้วก็มาบอกว่าขอให้หมอแก้วช่วยหน่อย สามารถทะลุวิญญาณได้ ดึงวิญญาณที่ซ้อนอยู่ในตัวคนได้โดยใช้ไพ่ดึงออกมา แล้วคนคนนั้นถ้าอยู่อยู่ในร่างซ้อนมันจะมีเสียงกรี๊ดหรืออาการชักขึ้น อดีตปัจจุบันและอนาคตของคุณในรูปแบบไพ่วงจรชีวิตที่หมอพยากรณ์